สวัสดีครับ พามาดูการทำที่กันแดดของรถไถครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปตัดไม้มาเสียก่อน ไม้ผมตัดมาแล้ว ก็จะวัดตามความต้องการครับ ความยาว จะเอาสูงเอาต่ำก็ตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ เราก็จะประหยัดไม้นิดนึงนะ เพราะว่าไม้มันมีไม่เยอะครับ ตัดมาได้นิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็ไล่ตัดแล้วก็วัดให้มันเท่ากันก่อนครับ ตามแบบที่ผมทำไว้ครับ ก็จะมีเสา แล้วก็มีจันทัน แล้วก็มีหน้าแปครับ ความสูงไม่สูงมากครับ ผมจะเอาสูงประมาณ1.70 เมตร อันนี้รวมถมดินแล้วนะ ไล่ตัดไม้ให้ครบทุกตัวครับ ตอนนี้ผมกำลังทำบากของเสาอยู่ครับ ก็ให้น้องมาช่วย อันนี้เป็นตัวคานที่ยึดกับเสาครับ เราบากลงไปแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราสกัดไม้ง่ายครับ เวลาเราทำร่องบากนะ เนี่ยใช้เลื่อยวงเดือนตัดครับ หลังจากนั้นค่อยมาแซะออกทีหลัง มันก็จะออกง่าย ทำแป๊บเดียว หลังจากนั้นเรามาขุดเสา ขุดหลุม2 คูณ 2 เมตรครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตรครับ ดีที่หลุมมันไม่แข็งเกินครับ ดินมันไม่แข็ง ฝนตกใส่ได้เมื่อวานก่อนน่ะ ดินมันยังชุ่มอยู่เลยครับ มันเลยขุดง่ายนิดนึงนะ ถ้าหากช่วงหน้าแล้งเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าโคตรแข็งนะ ใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับ แถวนี้ก็มีลมฝนมาบ้างแล้วนิดหน่อยครับ วันนี้ก็คาดว่านะช่วงเย็นน่าจะมาครับ ตอนนี้ตอนเช้าแดดเปรี้ยง 38 องศา มันจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะ ตอนเช้าแดดเปรี้ยง แล้วตอนกลางคืนเนี่ย ลมฝนมา ตั้งเสาเสร็จ เราก็มาทำเตรียมพื้นที่ตอกไม้เข้าไปครับ กะระดับด้วยสายตาครับ เราจะไม่ได้เอาหาระดับนงระดับน้ำอะไรมานะ เพราะว่ามันเป็นที่บังแดดของรถไถเฉยๆครับ เลยไม่ได้พิถีพิถันครับ ไม้ก็มีนิดเดียวครับ ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมเนี่ย หลังจากขึ้นจันทันเสร็จแล้วก็ทำแปครับ เพื่อที่จะใส่สังกะสีครับ เป็นที่รองสังกะสี สังกะสีก็จะเอาสังกะสีเก่าแถวนั้นแหละฮะ ตอกตอกตอกเข้าไป ใช้ตะปู 3 กับตะปู 4 ครับ ไม้ใหม่ๆ เนี่ยที่เราตัดออกมาใหม่ๆ ไม้มันเปียกมันก็จะตอกง่ายหน่อย ไม้มันไม่แตกด้วยครับ ถ้าหากไม้แห้งเนี่ย โอ้ย โอกาสแตกมีสูงมาก มันต้องใช้ดอกสว่านเจาะ ไม้ก็เอาตามที่มี อาจจะไม่ตรงนะฮะ ก็มีบิดมีเบี้ยวบ้าง ไม้ เดี๋ยวเราใกล้จะเสร็จแล้วครับ การทำโครงนะ เดี๋ยวก็จะมามุงสังกะสีครับ อันนั้นก็จะตอกยึดเสาไว้ครับ เพื่อไม่ให้เสามันดิ้นไปดิ้นมา ไม่ตอกก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ลมพายุฝนมันเข้าครับ เดี๋ยวตื่นเช้ามาพัดสิเหลือแต่กกเสาเด้คั่น สังกะสีเก่าครับ เป็นสนิมหมดแล้ว แต่ก็พอบังแดดเฉยๆ ครับ ให้รถไถ ใช้ตะปูตอกสังกะสี อันนี้หลังจากที่เราทำเสร็จ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ ทำไว้ให้รถไถอยู่ ไอตัวสังกะสีตัวเก่าเนี่ยก็เอามาใส่หางมันเลยนะ ผมมัดไว้ใส่หางมันเลยครับ ไม่มัดก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวลมมา เดี๋ยวมันหายครับ ปลิวหายหมด เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการทำที่บังแดดให้กับรถไถปั๊มน้ำของเรา อันนี้เป็นปั๊มน้ำเอาไว้สูบน้ำให้หญ้าครับ โครงสร้างภายในก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีหลุดครับ ลมมาเนี่ยอยู่แน่นอน เปิ้นว่าเด้ จักอยู่บ่อยู่หรอวะ มื้ออื่นเช้าเนี่ยจะมาดูอีกทีหนึ่งครับ คาดว่าน่าจะ เพราะว่าคืนนี้ลมน่าจะแรงเหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ